สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนค่ะ fapim channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่สิพาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆค่ะ อาหารบ้านๆของชอบ ที่สุดอย่างหนึ่งของพิมพ์เลยจ้ะพิมพ์มักกินมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้พิมพ์แกงแบบบ้านๆอีหลีนะคะเด้อเป็นกบย่างจ้ะกบย่างปลาย่างนะคะ พี่จะมากินคักเลยเป็นเฮ็ดเป็นน้ำยาขนมเส้นนะคะ แกงแบบบ้านๆเฮานะคะกะมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆท่านที่บ่กินกบเนาะค่ะเนาะกบตัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า ผักก็จะมี อัน อันฟันฟ้าจ้ะ แล้วก็ผักอีตู สะระแหน่บักแตงบักถั่ว แล้วก็พิมพ์ก็มีอันกิมจิโอ้ยหน้าคือเกาหลีบ่ กิมจิมันอยู่ในตู้เย็นจ้ะจักสิกินกับหยังก็เลยเอามากินกับข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยค่ะกบย่างตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ตัวบักใหญ่เลยเด้นี่ นี่ พิมพ์แกงแล้วก็มีอันปลาย่างนำจ้ะมีปลาย่างนำแหน่ อัน ยายเฮ็ดมาให้ตะบ้าน จ้ะยายยายย่างมาให้ยายย่างมาให้ตะบ้าน จ้ะหอมหอม อันพิมพ์มากินพี่น้องจ๋าพิมพ์มากินแบบนี้คือว่า ไอ้แบบเฮาแกงแบบลาวๆเฮาไหมค่ะใส่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าใส่กระชายใส่อัน ไอ้ อันนี้เฮาเนาะใบบักกูดตะไคร้นี่ไหมค่ะ มักกินค่ะมักกินแบบนี้ โอ้ย น้ำลายแตก หิวข้าวจ้าพี่น้องจ้าค่ำแล้วเด้นี่พิมพ์บ่ได้กินข้าวเที่ยง อืมจิ้มกันนะคะนะคำแรก กะสิเทิงช้อนเทิงมืออีกคือเก่าล่ะค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็ได้ เทิงช้อนเทิงมืออีกคือเก่า อย่าสว่าบ่เผ็ดเด้อจ้านี่เทิงพริกป่นเทิงไอ้ลูกโดด อืม อืมค่ะ เส้นข้าวปุ้นก็เหนียวดีค่ะ แซ่บแรงพี่น้องจ้ะ อืมถืกลูกโดด ข้าวองค์มันพี่น้อง ข้าวองค์กบ ลูกโดดจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกเกลือเผ็ดตายขึ้นจ้ะ ป๊าด ลูกโดดแต่ละคำพี่น้องจ้ะ อืม พริกเกลือบ้านเฮาสุดยอดจ้ะ อืม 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 อืมจ้ะ ตัวกบ ตัวใหญ่คัก เฮ้ย ย้านหมู่ หมู่เจ้าอะ <laughs> ผู้ใดบ่ ผู้ใดบ่กินเพิ่นก็สิย้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พิมก็แซ่บแล้ว <laughs> ผัดเผ็ดก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ผัดใส่ใบกะเพราเนาะ อือ สุดยอด อืม เอาส่ำนี้แหละเนาะจ้าพี่น้องจ๋า พอได้เว้าได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปค่ะ พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกัน ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ มีอิหยังกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ